กลับมาเริ่มใหม่ตรงนู้นเลยเริ่มกลับมาใหม่ มันต้องปั่นต่อเนื่องครับถ้าหยุดอ่ะมันจะต้องออกแรงเยอะ หันมาดิหันมาดิ เริ่มใหม่ตรงนู้นเริ่มใหม่ตรงนู้นเริ่มใหม่ตรงชิดหลังบ้านมาเลย
ฮะ
เริ่มใหม่ตรงติดประตูหลังบ้านมาเลยอย่าเหยียบผ้านะเหยียบผ้ามันออกยาก แล้วน้องปั่นมาเรื่อยๆครับอย่าหยุด
หายใจถึงคอ
ปั่นมาดิอย่างนั้นเหยียบมาดิ เออเหยียบมา
ชาละ น้ำมันหมด
เอาเร็วๆปั่นมาดิถีบมาดิ
บอกว่าน้ำมันหมด
ไม่เป็นไรทั้งหมดก็จอดอยู่บ้าน เออ เอาขาขวาเหยียบก่อนเหยียบไปอีกขาขวา เหยียบไปส่งไป เหยียบแล้วซ้ายเหยียบมาเลย ทำไม
ได้ไง หิวน้ำ
ได้
แปลว่าหิวน้ำมาก
ไม่เกี่ยว ถ้าปั่นได้นะก็ไปตลาดได้เพราะที่ตลาดพื้นมันปั่นยากกว่านี้อีกนะ ถ้าปั่นในบ้านไม่ได้ก็ปั่นตลาดไม่ได้
แต่ปั่นตรง มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องไปตรง ต้องไปฝั่ง ใกล้ๆห้องน้ำอะ
อ๋อ
เริ่มใหม่พ่อดูดิ
คุณดักตรงไหน
เริ่มจากตรงหน้าประตูอะ
ดัก หน้า ไปหน้าประตูหลังบ้านใช่ไหม
ใช่ แล้วปั่นมาเลยนะทีเดียวถึงประตูนี่เลยนะ
ฮะ
ปั่นมาถึงนี่เลยนะ มองทางเดี๋ยวถีบมาเลยอย่าหยุดถีบมา
อุ้ย
น้องไปหยุดไง น้องถีบไปแล้วน้องหยุดอ่ะ
หนูไม่ได้ไปหยุด
จับตรงๆอย่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดเลี้ยวไปเลี้ยวมามันก็ไม่มีแรงส่งเด อ่ะเดี๋ยวเดินมาเดินหน้ามา ข้างขวาถีบมาเด ถีบมาเด ถีบมาข้างหน้าซ้ายตามมาเลยซ้ายช่วยดันด้วย มา
อุ้ย มันชอบเรียน
อ่ะลูกขยับขึ้นมาใหม่ เดินหน้านิดนึง อ่ะถีบมาทีนี้ถีบมา ถีบเอาซ้ายถีบก่อนเออขวาถีบตามเออ อย่างเงี้ยอย่าให้มันหลุดจากแป้นนั่นน่ะอ่ะซ้ายถีบก่อนขวาถีบตามเออถีบมาดิ ถีบมาเออแค่นั้นแหละถีบมาดิ
แต่ว่ามันชอบหลุดอ่ะ